เราไปหาหมอเขาก็มาไปฉีดยา
แม่หมอลำค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ต๊อกสายไหมจ้า
เอาแม่ต๊อกมาดิจ้า แม่ต๊อกก็มาน้ำ
สวัสดีค่ะ
แคบหมูไปกินส้มตำเนาะ
โมตั้ง
จ้ามาคือกันมาคือกันมามาบ่ได้เด้
มาผู้สวยเนาะ โอ้ยนี่เด็แม่ต๊อกแม่
สวัสดีจ้าสวยจังเลย
เราอยู่ เราอยู่สารคามแม่แม่
แต่ลูกได้ยินแต่ลูก
เฮ้ย
สวยจังเลย
ดีค่ะเนาะแม่เนาะสวัสดีว่าสุขทุกคนเนาะแม่เด้
มายามแม่หมอลำโดยตรงเลยค่ะ
อ เขาก็ต้องมี
นี่นี่ฝั่งนี้ มาถึงตั้งเมื่อคืนนี่แต่ตีหนึ่งมาเบิ่งลูกซ้อมมาเบิ่งลูกซ้อมเบิดคืนสอดแจ้ง
ที่ไปอยู่ไสสันน่ะ เอามึงไปไปดิมึงไปไปอยู่
ว่า
ไปแต่ว่าหกทุ่มเขาว่าท่านได้เปิดอยู่
อันแม่ตอก ตีหนึ่งแม่ตองมาหอดบ่หาโรงแรมนอนเลยเด้มานั่งหน้าห้านน้ำลูกซะก่อนมาถ่ายรูปกับลูกหันมวนปุ๊บ
นอนฟังนอนฟัง เอ้ เอ้เอามือเศร้าข่อยขี้ไปเอาเอาของไปฝากคน
ไปหาแม่หมอลำก่อน ไปเลาะไปหาเลาะบ้านมาสั่นไปหาเลาะเบิ่งบรรยากาศนะคะมื้อนี้ไปเลาะเบิ่ง
แม่ ซอย
เออ
บ้านแม่หมอลำน้ำมาสั่น
บ่ท่านได้ว่างอยู่แม่แม่บ่ท่านได้ว่างมันแดดจ้า
จ้า
จ้า
นั่นล่ะก็เลยแวะมาถามข่าวถามข่าวสุดท้ายคุณอันนี้ขนมจีนที่อัน
มันแดดโพด เอา ขนมจีนเอาไปเพิ่นจังว่าเป็นแสนแม่มื้อเช้านี่
ลูกค้าที่ลูกซ่าเออ ลูกซ่าโอ้เขียนมันมีสิ
ไอ้อ้วนมันขายส้มตำไหมแม่
วันนี้เขาไม่ขายเขาจะไปขายของที่โรงเรียนน่ะ
ไปซื้อกินหน้าห้านก็ได้ดอกเนาะ
อยากกินตำกินเอาไปยังล่ะ ตำกินบ่
ตามกินจังไหนสิอยากไปขี่รถเลาะสิเนี่ยอยากไปขี่รถเลาะเบิ่งบ้านสิเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาสิไปเขาไปนี่สิไปใส่
ฮะ ไปหาแม่หยังตอนนี้
สิไป จะไปสำนักงาน
แม่หน่อยแม่หน่อย
โอ้แม่หน่อย
อ๋อแม่หน่อยวงละออ
โอ้แม่ เอาแม่หน่อยก็
โอ้ยโอ้ยจับกันที่บ้านโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุยจะลา
ถูกจับกันในโทรศัพท์
คุยจะลากลับแล้ว
เป็นตั้งนานมาจาก
เออ
มาให้พี่หน่อยดิเพราะว่าพี่ไม่มีในกล้องนี้
หน้าเพอเวอร์ขึ้นมาอยู่ ผู้นี้กับผู้นี้หน้าไงขึ้นมาอยู่ได้อยู่
แฟนมาหาพี่หน่อยพี่ไม่มีในกล้องนี้
นี่แม่แม่ทุกคนเลยค่ะแม่แม่ของเราเสียง
เออ แต่ว่า แม่อันนี้หน่อยโอ้
อยากรอดถ้าสมมติว่าเขาสิรอไปหนีใส่บ้านนี่มันไปจังไรสิอ้อมบ้าน
ย ไป
เดี๋ยวจะไปสำนักงาน
เขานี่ อยากชมวิวนี่
งานไปทางนี้ใช่ไหม
เลี้ยวเข้าบ้านแม่หน่อยจังสิเข้าไปบ้าน
สิอ้อมบ้านดอนแค้นค่ะ ว่ามีผู้
อ๋อ
แม่หอย
บ่าวเหลือบ่แม่เติง
ข่อยคือว่าได้ถ่ายคลิประบาดมาได้หลาย
นี่ มีผู้บ่าวเหลือบ่
พี่น้องมายามหลายป่านนี้แกว่าไทย
แม่แม่น้ำอยู่ในหันน่ะ
คนดัง
บ่ต้องเอ้ยจะบ่ต้องเปิดเพจ
มือนี้มาเยี่ยมบ้านคนดังเด้อค่ะเด้อมือนี้มาเยี่ยมบ้านคนดังแม่หมอลำแฟนเพจค่ะ วันนี้มาเยี่ยมบ้านแม่หมอลำแฟนเพจค่ะ
นะจ้าสิไล่สดหรือว่าสิ
แม่จ้าสวัสดีแฟนเพจแม่ตอกนะจ้า
จ้าสวัสดีจ้าแม่ต๊อกสายไหมอู้ยผลเนาะไหมสมซื้อนะเจ้าแม่
ขอบคุณค่ะ
ไปซอยจักรแหวนเต็ม
ขอบคุณหลายๆจ้ะแม่บ่สู่แม่ดอกบ่สู่แม่ดอกจังไดค้าขายก็ร่ำรวยอยู่คือเก่า
ผลเนาะ แม่บ่มี เออมีสายไหมกับบ่มี
บ่บ่บ่
ผลเนาะ
ค้าขายนี่แหละร่ำรวยแล้วเงินบาทเก่าบ่เบิดจักเทื่อ
เจ้าร่ำรวยค่ะก็ดอกแม่แล้วอู้ยมีสุยางเนาะอุ้ย
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
บุญหลายสายยางเขาได้พอกันเนาะอย่าไปนอนได้มันแรงเอาแม่นสอดแกงหล่นเฮา
บ่นอนเลยตั้งใจว่าบ่นอน อันเซาโรงแรมไว้อย่างดีเด้แต่ว่าขนของหนีจากโรงแรมมาแล้ว
แม่หน่อยอยู่ไกลก็ได้มานะโมเนาะ
เราอยู่สระบุรีพุ่นนะนี่
เราอยู่แกงควายกี่หือ
เขาอยู่
แมน
อยู่ต้นเศร้าจำได้วะนี่
อันใดล่ะนะ
อันนั้นอยู่ฉะเชิงเทรา
โอ้ได้อยู่ขันบอกซื้อน่ะ ขันบอกซื้อได้อยู่
<laughs> อันมีแต่มีแต่แฟนเพจเจ้าของอืม
งาม เจ้าคนงามๆเนาะน้ำให้เพิ่นกินแน่แม่
เจ้าจำได้ว่าเจ้าไปหน้าเจ้าไปหน้าเจ้าไป
น้ำให้แม่เฮากินแน่
ขอบคุณหลาย
เจ้า
ๆเด้อแม่เด้อขอบคุณกำลังใจดี
เกี่ยวกับนี่ยังตอนนั้น
ๆ ที่มีให้กัน
จ้า
ขอบคุณน้ำเย็น ๆ จากแม่หมอลำแล้วก็แม่ผู้น่ารักของเฮา
จ้า
<laughs>
ดูประจำเลย
ปวดมากประจำ
เออขอบคุณมากมากเลยค่ะ
แม่ตอกแล้วว่าแม่ตอกสิมาอยู่แม่วางสิ
ขอบคุณหลายๆจ้า จ้า
บอกอยู่
บ่มา
จ้า
ว่าจะเดี๋ยวจะมาหาแม่อยู่
บ่ได้เด้ลูกชายเฮาเนาะ ไปมาแล้วมากอดแล้วหอมแก้มแล้ว
สวัสดีจ้าแม่จิรยาตัวนี่
สวัสดีค่
จ้า
ป๊าดผู้สวยผู้งามสมชื่อเนาะ
ะ แม่อัดแล้วแม่สด
เล่า แม่ในอะไรแม่ใน
แม่ไม่ต้องแม่วัน
แม่วนา
โอ้สุแม่แม่เนาะจันเนาะแม่เนาะ
แม่วนา
สวัสดีจ้าเอาซื้ออะไรลูก
จ้าสวัสดีจ้ามันสุผู้สุคนเนาะเอาแม่ตอกตัวนี่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ได้เลยลูก
ป๊า
แฟนเพจแม่หมอลำแฟนเพจนะจ้า
ดแม่ตอกคนสวย
แม่ตอกมายามจ้ามือนี่
แม่ตอก
แม่ตอกมายามบ้านคอคำ
สวยมากสวยมากแม่มาล่ำจากอายเลยวะมีแต่
เออ
มาเทือแรกได้นี่ครั้งแรกในชีวิตที่มาเหยียบบ้านคอคำ
คนสวยๆเนาะ จ้า จ้าขอบคุณมากด้วยแม่
ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นขนาดเลยแม่ <laughs> เป็นบ้านที่นาอยู่คัก
จ้า
เลือกเลยจ้าเลือกเลย
ว่าเป็นมาบ้านเจ้าของอบอุ่นหลาย
จ้า เอาแม่หน่อยมาขอกล้องดูนี่แม่ให้ดี
ฉันว่ารู้ว่าบ้านอยู่นี่มานอนนี่แล้ว
ดีแม่หน่อยกันเอ้าไปหนาไปทางคนน้ำมูกคนน่ะ
มาพี่ อบอุ่นหลายบ้านคอ
สวัสดีจ้าแม่หน่อยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
บ้านคอดอนแคนอบอุ่นมากอยากมาอยู่เลยแล้ว
เราอยู่เต็มค่อยวันนี้นี่พี่น้องเอ
นี่มีเข้ามาเลย
หาที่ไว้ให้เด้ออยากมาอยู่เลยแล้ว
้ย มายามเราก็มาน้ำมูเดียวเดียวเนาะแม่เขามา
อยากมาอยู่ใกล้ๆแม่หมอลำแล้ว
แม่
โอ้ผักกระแยง
เลยแม่
แม่วันนาสวัสดีค่
ขอหน่อย
สวัสดีจ้าแม่วันนาเดี๋ยวมันแรงจะไปล่องไห้นี่คลิป
ะ
จ้า
นี่
เออ
แม่มาล่ำจะมาดีใจคักแต่
มือแรงมือแรงไปพ่อกันอีก
ไปออกไปข้างนอกเฮา
พี่น้องเฮามายามเนาะ
แม่ไหนแน่นั่นมาหลายแต่น่ะแม่
หลายหลายหลายแม่ว่าสัน
หลายอีหยัง
อันนี้แม่แมมแม่แมม
ไปเที่ยวแล้วเนี่ย
ไปแม่มาแล้ว
แม่แมมมาจาก
จ้าสวัสดีจ้าแม่แม่บ่เนี่ย
มาจากไหนเออ แม่แมมอันนี้เจ้าภาพเคยจ้างลูกชายเขาได้นี่
จ้างไปเสร็จงานไหนแม่
จ้างไปจังหารจ้างไปบ้านเราเราเฮ็ดบุญ
เราอยู่บ้านไหนแม่
เราอยู่ละเอ็ดบ้าน
โอ้เอาก็ได้มาฝากกันอยู่ร้อยเอ็ดน่ะ
อืม อันเราไปยุ่งเทพ
โอ้เราอยู่กรุงเทพ
แต่ว่าบ้านเกิดเราอยู่ละเอ็ดเราไม่เห็นบุญอยู่ละเอ็ดเราก็จ้างลูกชายเขาไปพี่กายนี่
จ้า เอากินน้ำแล้วแม่ได้กินน้ำใจเย็นเด้อเฮาจะฮ้อน
ขอบคุณหลายๆ น้ำเย็นๆจากแม่หมอลำเย็นชื่นใจขนาดเลยจ้า
น้ำเย็นๆจากแม่
เย็นชื่นใจเลย
ใส่เหรอแม่ซุ่มนึงว่าได้เกี่ยวโยกแม่นี่ยัง
ขอบคุณน้ำเย็นๆนะแม่จ๋า
จ้าขอบคุณมากขอบ
บ้านคอดอนแคนมีหนุ่มๆเหลือไหมจ๊ะ
โอดนะ
อิ๊วเดี๋ยว
มันมวนนะเฮา
เออ
แต่ว่ามวนจังไหนเนาะ
มวนซ้ำเท่ามิตรหาสิบอัพได้นี่แม่
แม่โอ้ยมาชิยัง
มิตรหาสิบอัพ
ยังเกี่ยวยังเกี่ยว
เอา <laughs> แมนบ่
แม่แม่แม่วันห้าสิบแปดแล้วนะ
แมนบ่เนาะจี
ห้าสิบแปดอุ้ย
นั่น ห้าสิบแปดเหมือนกัน
โอ้ยสามสิบแล้วน่ะเนาะ
แล้ว
แม่ตอก็ห้าสิบแปดเหมือนกัน
สามสิบแล้วน่ะ
แล้วบ้านแม่พาอยู่ไหนบ้านแม่พา
นั่นก็ห้าสิบแปดเหมือนกัน
เอาสามสิบยังแก้วซะน่ะ
บ้านแม่พา
แม่พาอยู่บันจีดไปเบิ่งเบ้าบ่
ไก่บ่
อืมนี่คือไปไกลแท้
แม่ตึมนี่ นั่นอยู่ต้นนี่เบอร์โทรเล่าอยู่นี่แม่
บ่หูอยู่แต่ว่าอัน แม่นิ่มนอนอยู่พุ่นอยู่แต่พูดถึงว่ามันไกลจากนี่บ่
จ้า เอาเอานางน้ำมูลเหรอบอกกินแล้วจ้า
บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศ
แนะนำตัวแน่สวัสดี
สวัสดีนะ
คึกคืน
แน่
จ้า
อบอุ่น
สวัสดี
จ้าจ้าจ้าขอบคุณมากแม่ที่มาเยี่ยมเนาะ
แม่คนนี้มาจาก
น้องจอก
ลำผักชีหนองจอก น้องคนนี้มาจากพระประแดง
ป้าดมาพอกันเมื่อ
แฟนคลับบอสนก
นี่แม่สง่า
สุภูสุ
เออ
ที่
โพสต์ไปเห็นเป็น
แฟนคลับบอสนก
ปวดฉี่จ้า
อืม
เขาไปคอมเมนต์ให้ได้อะไรนี่เดี๋ยวสิไปลงนะแม่เด้
โอ้ยบว่าแล้วบว่าแล้ว
อ
เดี๋ยวสิไป
ป้าดเห็นหมดสุภูสุคนเนาะแม่
เออ
แม่หวัดดี
เนาะ
เดี๋ยวสิไปกดไลค์ให้ย่างคัก
จ้าแม่เปี้ยนหนาบ่ โอ้
จ้า เอาไปเที่ยววัดศรีคุณารามไป
สวยเนาะสวยเนาะวัดนี้เนาะใช่ใช่เห็นไหม
สวยมากเด้เอออยู่บ้านจีดอยู่บ้านแม่ตอกนั่นละ
อยู่บ้านจีนะ
จ้าอยู่บ้านแม่ตอกนั่นละ
แม่ต้อง
ถ้าแม่ไม่ได้เปิดนี่สิพาไปซะดอกแม่
นี่เพิ่นเปิดร้านนี่จังว่าเพิ่นพากันเว้ากันในรถเราอยู่บ่เราอยู่บ่โอ๊ยคันเราเปิดร้านเราต้องอยู่ถ้าเราเปิดร้านเราต้องอยู่ถ้าเราบ่อยู่เราต้องปิดร้านว่าซั่น <laughs> แม่นบ่
แม่ตอกก็โผดละ เอาไปสปอนเซอร์แล้วมันแรง บ่เคยกินสิไปหากินน้ำมูดอกสิไปเต้นหน้าห้าน
แม่นบ่ แม่ บ่กินก็เต้นได้เด้แม่บ่กินก็เต้นได้เด้
คือว่าไปฉีดยามาฉีดยามาแล้วสิมากินได้บ่จ้า
อ้า
ฉีดยาฉีดยาเต้นเก่ง
แม่
เออ คือว่าจังซั่นติฉีดยาเพื่อให้เต้นเก่งกว่าเก่าแม่นบ่จ้า
อ่อนเนาะ จ้าจ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะแม่เนาะ
จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดี
จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนจ้า
ขอบพระคุณมากเด้อจ้าเด้อโอ้ยกราบขอบพระคุณอย่างสูงหลิวจันหมอลำบอยว่า
ไม่สวัสดีเอ่อพี่บอยคิดถึงนะจ๊ะเป็นแฟนคลับมาสามสี่ปีแล้วนะจ๊ะ
เออ คนนี้เขา
ไปบ้านเราก็ได้จ้าแม่
หาแม่วันนานะ
เขานั่งรถมาเขาคุยคุยแต่เรื่องหมอลำบอยเด้อเนี่ย
เออเพราะว่าเพราะว่า
บ้านเราอยู่ทางไหนบ้านเราอยู่ทางไหนสิไปยามเรา
แต่ชอบอยู่นะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เอาบอกบอกบ้านเราบ้านเราอยู่ทางไหนสิไปยามเราบ้านนี้
เอาไป บ้านหมอลำบอยนี่ก็ไปอัน
บ้านสาวอ้อยมื้อนั้นสิไปเอาปลารดเรา
อยู่หมองเดียวกัน
กะจังว่าอยากได้ปลารดน้ำเราอยู่
จ้าอยู่หมองเดียวกัน
ทางไหนไปทางนี้แต่แม่ เดี๋ยว
อยากอยากได้ปลารดน้ำเราอยู่
ไปสำนักงานหมอไป
หมอลำนี่
ขึ้นไม่ได้ถามลูก
มีตอนเมื่อคืนถามเราอยู่แล้วว่าเรามีอยู่
เรียกไปบัญชีเลยแม่
สิได้อยู่เดี๋ยวเราว่าสิพกมาให้อยู่
ไปจำเอาให้ในหอจำนักงานหมอลำบอก
ยังยังเดี๋ยวจะไปเตรียม
เดี๋ยว
ยังมาเนี่ยเขาสำนักงานสิเลาะบ้านซะก่อนจังสิเลี้ยว
ของแจก
ไปนี่ก็ได้แม่นี่
เขาว่าซั่น
ไอ้มึงนี่มันต้องตามของมึงนี่
มันต้องกลับไปไปเลี้ยวใกล้ๆนี่
อ่าใช่ไปเรียกตรงนี้
ติดป้ายพอดีเห็นป้ายคนติดหมอลำเลี้ยวเลยจ้า
ตรงไปไม่ได้เหรอแม่
นี่
บ่อยากอยากเลี้ยวอยากเลี้ยวนี่
ไปไปไปเลย
ตรงได้อยู่แต่ว่าอยากเลี้ยวเด้เนาะ
จ้า
อันจังซั่นนะแม่เด้อสวัสดีจ้าเดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันหลัง
นี่นี่มองเจ้าสิเลี้ยวลงไปนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงนี่จะก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมายามใหม่เดี๋ยว
ถ้าถ้า
เอา
มื้อแลงพ้อกันอยู่หน้าเวที
จะไป เดี๋ยวลง
ไปนั่งหน้าห้านโดนเฮา
จ้าไปนั่งหน้าห้าน
จ้า
อันให้ให้ลูกปูสาดไว้ทาแล้วเด้
ไผละปู
อันน้องกัตโต้
ตี
อันผู้เพิ่นจัดจัดขนนั่นเพิ่นไปปูไว้ทาแล้วเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปส่งมาให้เบิ่งพร้อม
อืม
เดี๋ยวเจอกันนะฮะแม่เจิมสวัสดีค่ะ
แล้ว จ้าเจอกันหน้าห้านเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับน้ำเย็นๆขอบคุณหลายๆจ้า
ถ่ายคลิปเดียวไว้กัน เอาสิเมียเราบอกหัวกัน